สวัสดีครับ กลับมาพบกับไผ่รถสวยรีวิวสดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่ที่สวยมากแต่ก็ค่อนข้างใหม่เลยนะครับออปชั่นแต่งเต็มมาแนะนำคันหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ท่านไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าลืมเข้ามาตามกดไลค์กด Subscribe ให้ไผ่รถสวยรีวิวสดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ วันนี้นะไผ่อยู่กับ Ford Everest นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว สองจุดศูนย์ Turbo เป็นตัวเทรนนะครับ ตัวเริ่มต้นนะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับทำไมถึงเอาตัวเทรนมานะครับ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะคุณไผ่ สองจุดศูนย์ Turbo ตัวเทรนมันเป็นออปชันตัวเริ่มต้นเลยนะ นี่ไผ่แจ้งอย่างนี้นะ คือ Ford Everest นะ โดยส่วนตัวชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องช่วงล่าง สมรรถนะ ตัวถังทุกอย่างมันดูดีไปหมดนะ ทีนี้เนี่ยรถในตลาดตัวนี้มันค่อนข้างน้อยนะครับ พอเราได้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวออปชันตัวเริ่มต้นนะ เราเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าเราก็มาเสริมด้วยชุดแต่งนะครับ ก็เพิ่มหล่อไปได้เยอะเลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไป walk around ให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ว่าชุดแต่งมันสวยงามขนาดไหนนะครับ รถคันนี้นะครับ ตอนนี้เป็นป้ายทะเบียนลำปางนะ เดี๋ยวไผ่จะแจ้งย้ายเข้า เปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะครับ ก็พี่ๆท่านไหนซื้อไปนะครับทำให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สวยนะครับ ชุดแต่งมาเต็มคันเลยนะครับคันนี้ โอเค ครอบไฟให้มาสี่ข้างนะครับ มีครอบด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็คิ้วล้อสี่ข้างพร้อมกับยาง เอ ที Off-Road นะ เป็นของ Hankook นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ Ford Everest นะครับ เป็นรถที่ขายดีนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว สองจุดสอง สามจุดสอง เกียร์ หก สปีดนะครับ หรือแม้กระทั่งในตัวตัวเกียร์ตัวใหม่ตัวนี้นะ ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบ เขาเรียกว่าเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เป็นเกียร์ สิบ สปีดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมชุดแต่งนะครับ ก็รีวิวกันแบบเจาะลึกเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาสีเดิมนะครับ อาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้านเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยอาจจะมีคราบเนี่ยพวกสะเก็ดนิดๆหน่อยๆนะครับ เราไม่ได้เก็บสีนะครับ มันให้คงความเป็นบอดี้เดิม เพราะว่ารถมันใหม่อยู่อะผมไม่ค่อยอยากทำสีเท่าไหร่ เราจะค่อนข้างหลีกหลีกเลี่ยงนะครับ รถที่บางครั้งมันเป็นริ้วรอยที่มันรับได้นะ ผมว่ารถมือสองนะ มันก็มีเสน่ห์ของเขานะ ครอบไฟนะครับให้มาสี่ข้าง กระจังหน้าเป็นแบบรูปม้านะครับ แปะ Everest ที่กระโปรงด้านหน้านะครับ แรปกันชนด้านล่างเป็นสีดำด้านเรียบร้อย ตรงไฟตัดหมอกนะครับดูโคมสวยนะคันนี้ สวยเลยนะครับ คิ้วล้อแบบดุๆเลยนะครับ แล้วก็ล้อฮันคุกนะเขาจะใส่เป็นยางเดโทน่านะครับ ยาง เอ ที ก็คือยาง all terrain นะครับ มันลุยได้ทุกสภาวะนะครับ หลายท่านถามว่า เอ๊ะยางออฟโรดแบบนี้จะเสียงดังหรือเปล่า อันนี้แจ้งตรงๆนะว่าเวลาที่เราใส่ยางออฟโรดแบบนี้นะครับ วิธีการลดเสียงดังนะครับ ง่ายที่สุดและไม่แพงก็คือลดไซส์ยางลงนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะให้เป็นขอบ สิบหก นะฮะ สเปคหน้ายาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ก็จะลดความดังของเสียงยางลง และก็ไม่ค่อยกินน้ำมันด้วยนะ ยางปี สิบเก้า นะ สวยพร้อมอยู่นะครับ พร้อมใช้นะครับคันนี้เอาไปขับก่อนนะ ยังไม่ต้องไปแต่งยังไม่ต้องไปเปลี่ยนอย่างอื่นนะครับ ซุ้มล้อด้านในสะอาดนะครับ สวยงามนะครับ โช้คเดิม body สวยนะคันนี้นะ โอเค ถ้าเป็น Everest ในตัว สองจุดศูนย์ เขาจะแปะว่า Everest นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขับ สี่ หรือว่า Bi-Turbo เขาจะแปะตัวนี้ว่า Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้มีครอบกระจก หูช้างมาให้นะครับ ครอบมือจับทั้งสี่ข้างให้มานะครับ ไปชมภายในกันดีกว่า กลิ่นใหม่มากนะครับพี่ๆ แผงประตูสวยนะครับ ไม่มีรอยนะ วัสดุ คือตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกแผงพลาสติกขึ้นรูป นะครับ ถึงแม้ว่ามือเปิดจะไม่ใช่โครเมียมนะ แต่ผมว่ามันค่อนข้างใหม่เดียว แล้วราคามันก็เซอร์ไพรส์เลยฮะ เดี๋ยวแจ้งราคา นะครับ ภายใน เป็นเบาะสีดำนะครับ เบาะเดิม สวยกริบนะครับ stitching ได้ต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับ มันเป็นตัวเทรนด์ นะครับ detail ของตัวเบาะร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากนะ มีรอยบ้างเล็กน้อยนะ เราจะพยายามไม่พ่นนะ คือถ้ารถมันไม่ได้สุดจริงๆ ผมจะไม่พ่นนะ พ่นแล้วมันหนังมันจะไม่เหมือนเดิม นะครับ stitching ได้คมสวยนะครับ เบาะสวยนะคนขับ ลองดูคนนั่งข้างๆบ้าง นะครับ เป็นรีวิวสดนะครับ เราขออภัยในความสั่นของกล้องเล็กน้อยนะครับ พยายามจะถือให้นิ่งที่สุดนะครับ แผงประตูข้างสวยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นตัวแถบแบบ เทาเมทัลลิกนะ ไม่ได้มีแบบสีโครเมียมแบบในตัวไทเทเนียมพลัสนะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูนะ พวงมาลัยใหม่มาก นะครับ ตอนนี้เป็นพลาสติก ให้ดูหนังนะครับ นี่คือลักษณะของหนังเดิม นะครับ stitching ได้เดิมสวย นะ เดิมๆเลยนะครับ ปุ่มสวยไม่มีลอก โอเค มาดูประตูฝั่งนี้กันนะครับ อ่า แผงประตูสวยนะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังแท้ทั้งหมดนะครับ เบาะด้านหลัง แทบไม่ค่อยมีคนนั่งเลยนะครับคันนี้กลิ่นใหม่มากคันนี้กลิ่นแบบกลิ่นแบบในโชว์รูมอ่ะไม่ไม่ห้าหมื่นนะ แต่บอกว่ากลิ่นมันใหม่เลยนะครับ นะครับ หนังเดิมจะไม่มีรอย ล้มของเบาะนะครับ stitching ได้ต่างๆ สวยคมนะครับ detail ดีมากนะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีซันรูฟนะครับ เพดานสวยสะอาดนะครับ เห็นไหมครับว่า พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แล้วก็ detail ของงานเบาะด้านหลัง สวยงามนะครับนะเบาะไม่มีขาดใดๆเลยนะครับ โอเค ไปชมด้านหลังกันต่อนะครับ ตัวนี้ตัวเทนจะยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ เปิดยกขึ้นมา แต่ฝาก็ยกง่ายนะครับ เป็นโช้คสองตัว ข้างหลังสะอาดมากนะครับพี่ๆนะเวลาไปดูรถนะ ดูรถมือสองนะครับ คือ บางคนจะถามผมนะ เฮ้ยคุณไผ่รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบเหรอ รถสองปี วิ่ง ห้าหมื่น กว่ากิโลเฉลี่ยปีละ สองหมื่นห้าพัน ก็วิ่งไม่น้อยนะ ถามว่าวิ่งไม่น้อยถูกไหม คือน้อยกับมากนะครับ มันวัดยากจริงๆ ผมอยากให้ดูที่เรทโดยปกติก็คือรถที่วิ่งประมาณสักปีละ สองหมื่น กิโล ถือว่าเป็นรถที่วิ่งปกติ ส่วนที่เหลือนะครับ เราดูตามสภาพรถเลยนะ รถมือสองมันเอาไมล์กับราคาเทียบกันไม่ได้ ซึ่งคันนี้ สภาพไมล์ห้าหมื่น พี่ๆลองดู แผงประตูข้างหลังนะครับ ไม่มีการ repaint นะ เดิมๆนะครับ เบาะ กำมะหยี่ด้านหลัง ขอโทษทีฮะ สวยงามไม่มีขาดนะครับ อุปกรณ์ครบ นะครับ พับเบาะ พับง่ายนะ ลากไปเลย ใช้มือเดียวนะครับ เห็นไหม ดูสิ รถไมล์ห้าหมื่นปีอย่างนี้ ปีสองปีอะ สภาพขนาดนี้ ผมให้ ให้สภาพเป็นเกรด A อ่ะ ผมตีเป็นเกรด A นะครับ อันนี้มีร่องรอยเล็กน้อยนะ มีบ้างเล็กๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ ก็เราไม่ได้ทำการบิ้วอะไรใหม่นะ มันสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ในในแบบที่มันควรจะเป็นอะนะครับ ก็คือรถมือสองอย่างที่บอกว่า พยายามดูสภาพไมล์ คือทั้งราคาทั้งไมล์นะ พี่ๆต้องดูทั้ง ทั้งทั้งคันในการเปรียบเทียบ นะครับ โอเค มาดูด้านนี้บ้างนะครับ โอเคสวยงามนะครับ อันนี้เบาะคู่หน้านะ ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ให้ดูสภาพเบาะนะครับ สวยงาม ผมแกะ body ให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ น็อตเดิมนะครับ ดู Ford กับ Everest นะ ดูง่ายมากนะครับ จะเห็น mark สามเหลี่ยมตัวนี้นะ กับพวกเม็ดอาร์คพวกนี้ ถ้าเห็นตรงนี้อยู่ครบนะ ก็คือ body เดิมโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งที่ดูง่ายก็คือดูตามจุดน็อตต่างๆนะครับ อย่างเนี้ย จะมีน็อตกับประตูข้างเห็นไหมเขาจะไม่มีแกะนะครับ ตัวบนตัวล่างเหมือนกันหมดเลย ถือว่าสวยงามนะครับ ก็สวยสมบูรณ์นะครับคันนี้ นะครับ ล้อก็สวยนะครับ ชุดแต่งก็ต้องบอกว่าพร้อมเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลัง มองหารถ พี พี วี ที่ Everest นะครับ ก็ได้รับการยืนยันจากผู้ขับขี่หลายๆท่านนะ ยกให้เป็น พี พี วี ที่ สมรรถนะดีติดอันดับนะครับ แต่ช่วงล่างในใจผมนะ ผมให้เขาที่หนึ่งเลยนะครับ เรื่องช่วงล่างเรื่องตัวถังในการขับขี่นะโหมันปลอดภัยมากๆนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะ ในราคาที่ประหยัดไปเยอะมากนะครับ กับรถปีขนาดนี้ใหม่ๆอย่างนี้นะ ห้ามพลาดนะ กับคันนี้นะครับที่จัดมาให้นะครับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Turbo Trend นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าหมื่น กว่ากิโล วันนี้ราคาตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ เกียร์ใหม่ สิบ สปีดนะครับ แต่ราคาผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะว่าขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับ ลูกค้าประวัติดีผ่อนชำระเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทต่อเดือน แล้วเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดทุกอย่างนะ เดี๋ยวไผ่จะแปะไว้ที่ใต้คลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใครสนใจนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ตรงไผ่เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าห้า สองสี่หกห้า นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าห้า สองสี่หกห้า นะครับ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ รายละเอียดทุกอย่างเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวสวยๆแบบนี้ของรถสวยรีวิวสดนะครับกราบขอบพระคุณทั้ง หนึ่งพัน Subscriber ด้วยครับ แล้วก็มุ่งทะยานนะ เราจะไปเรื่อยๆนะครับ ไป สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น แสนเลยนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆ เป็นกำลังใจให้กับไผ่ด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ วันนี้ไผ่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ